ถึงแล้วครับเห็นแล้วเห็นรถแล้วเห็นรถแล้ว เราไปจอดรอเป็นชั่วโมงโอ้โห นี่นี่ มาถึงแล้วมาถึงแล้ว น่าจะเป็นเหมาอ่ะ เหมารถน้ำอย่างเงี้ย
มาอะไร
นี่ ยู ดี บิททัม ยู ดี บิททัมครับ
คันใหญ่
เหมือนเอาค้อนมาตอกอะไรวะ
มันร้านไหน
ร้านมินิมาร์ทมาซื้อของ ผู้ใหญ่พง สวัสดีครับพี่ เป็นไรครับพี่ต้องใช้ค้อนเลยอ่ะ อ๋อขั้วแบตหลวม อืม อ๋อแป๊บๆเลยอ่ะหลวมหลวมหลวม พี่แอบมาเป๊กใช่ไหม แอบมาเป๊กตรงร้านค้าใช่ไหม <laughs> ตามหากันตั้งนาน <laughs> เอารถรถรถเหมือนเข้าขนส่งมาแล้วนะติดสติกเกอร์นี้เลยยังไม่เข้า
ต่อทะเบียนมันก็ต้องติดไหมฮะ
ฮะ
ตอนนี้ต่อทะเบียนต้องติดทุกคันนะ
เหรอเห็นเห็นว่าป้ายข้างหน้าเป็นป้ายแดงไง เห็นข้างหน้าเป็นป้ายแดง นี่ อืมน่าจะใช้ราดน้ำตลอดนะนี่ ไม่ค่อยได้ขึ้นรถหรือเปล่าเอามาราดน้ำเป็นเป็นแกเหมาราดน้ำถนนเนี่ย
ตอนนี้ทำงานทำตรงนี้อยู่
อ๋อเป็นรถรถที่ใช้ทำงานอันนี้ เคสซีไม่บวมนะครับ เคสซีสวย ใช้ได้เลย เนี่ยเรื่องทะเบียนเนี่ยแหละ ปัญหามันอยู่ติดอยู่เรื่องทะเบียนเนี่ย ทะเบียนมันเป็นยังไงมันเป็นป้ายแดง
นี่ซื้อซื้อไปใช้ที่ไหนนะ
มหาสารคามพี่ ไปไกลเลยแหละ รถใช้งานตลอดใช่ไหมนี่ โอ้โหดูเหมือน ขนน้ำมานานแล้วนะนี่จนได้เจาะแผ่นไม้อะ โอ้เผาข้างใหญ่เลยนะครับใหญ่เลยเป็นสองเผา โอ้พี่แสดงว่าใช้นี้ตลอดเลยใช่ไหมสูบน้ำนี่ตลอดเลยใช่ไหม
เพิ่งจะใส่ครับพี่
ติดตั้งปั๊มเรียบร้อยเลยอ่ะ
ครับผม เพิ่งจะใส่
จะเอามาราดน้ำ
อ๋อ
ดูว่าแหนบเบียดหรือเปล่าต้องดูฝา
เอาขั้วแบตนะผมหน่อยผมอยู่หน้าร้านสามกอขั้วแบตมันหลวมอ่ะ
ไม่เบียดนะ ไม่เบียด เต้าแหนบไม่เบียดแสดงว่าสลักยังดีอยู่
ไอแบงค์อยู่ว่ะ อ๋อ มันมีบวกลบนะ อ่าอ่าซื้อมาให้ผมด้วย มันมีบวกลบนะให้เขาซื้อให้ถูก อ่าขั้วแบตในรถก็มีอยู่มั้ง
น้ำทางนี้มันเป็นน้ำก่อยหรือว่าเป็นน้ำ น้ำจืด
ปกติมันจืด
น้ำจืดปกติเนาะ
ไม่มีก่อยอะ
โอ้ติดตั้งปั๊ม สุดยอดเลย ปั๊มสี่นิ้วหรือเปล่าพี่
ใช่ครับ
ดูดแป๊บเดียวเต็มแล้วเนี่ย
<laughs> แป๊บเดียวครับ
ถังนี้น่าจะประมาณหมื่นสองพันลิตรหรือเปล่าถึงไหม
ครับแป๊บเดียวเต็มอ่ะ
ขายไปทั้งถังเลยเหรอ
ฮะ
<laughs> ถังนี้ก็ไปด้วยเหรอ
ทำไมเราต้องถามผู้ใหญ่
โอ้ไม่เอาหรอก <laughs> ไม่ได้ใช้ มันเลยสตาร์ทไม่ได้เขาก็เลยรู้ว่ามาเป๊กตรงนี้
ผมไม่กินแล้ว
<laughs> เขาก็เลยรู้มาแอบเป๊กอยู่ร้านนี้ <laughs> เมื่อกี้ว่าอยู่ทำไมว่าสูบน้ำเสร็จแล้วทำไมไม่เห็นมาสักที
สูบแล้วอ่ะ
ปล่อยปล่อยกระตุกลงไปก็ได้นะนี่
ลมมันจะหมดละ
อ๋อโอ้โหเลยอีกเลยซอยอีก <laughs> ยกหัวได้ไหมพี่นี่
ได้ครับ
ยกหัวให้ดูเครื่องหน่อยได้ไหม อ๋อกันชนนี่เสริมมันนี้ขึ้นมา มันเป็นของมันเลยนี่หว่า เป็นกันชนของเขาเลยนะ บิ๊กทัมมันชนสูงครับเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยครับบิ๊กทัม ตัวนี้สามใบปัดน่าจะเป็นรถเก่านอกนะตัวนี้เนาะ
เครื่องมันแรงมากเลยนะ
เนี่ยแหละผมสงสัยเรื่องทะเบียนนี่แหละ อย่างเดียวเลยตอนนี้
เครื่องมันดีมากแรงมาก
ทะเบียนอย่างเดียวเลยนะครับที่สงสัยตอนนี้ เพราะว่า
ว่าจะไม่ดับแล้วนะ
มัน มันเป็นป้ายแดงอะ ต้องถาม โอ้เทอร์โบ เขาเรียกว่าเครื่องตัวไหนนี่เครื่องกี่แรง
ผมไม่รู้เหมือน
ต้องดูในคู่มือ ดูดี ไม่มีไม่มีโค้ดบอกเลยเหรอฝาคงฝาเครื่องน่าจะมีอยู่นะ
ฝั่งนี้ต้องสิ
น่าจะมีอยู่
ใช่ปะ
นี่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  นี่ โอ้โหลึกลับ
เครื่องร้อนอยู่แล้วพี่
โอ้โหสองพันสองร้อย อะไรเนี่ย อะไรในกี่แรงวะ ยี่สิบหกสามร้อยยี่สิบหกแรงเหรอ ถึงอยู่เหรอ
สองร้อยยี่
เครื่องฟ้าสูบสองท่อน เหมือนกันกล้วยปี้เลยปู้ปู้ไหมเนี่ย
ครับ
ปู้ปู้ไหม ปู้ปู้ไหมเทอร์โบ
อ๋อ ไม่ครับ
ไม่เนาะ ปู้ปู้ไม่ได้ครับ
ไม่มีโบ
มีเทอร์โบ แค่ซีใหญ่ เขาเรียกเขาเรียกว่าบิ๊กทัมหรือเปล่ารุ่นนี้ ไม่รู้เลย แค่ซีใหญ่ครับเหมือนในรูปนะครับรถคันนี้สวยเหมือนในรูปเลย สวยเหมือนกันตอนนี้มีน้ำเต็มเลย น้ำเต็มนะครับน้ำเต็มถัง น้ำเต็มถังใช่ไหม
น้ำเต็มนี่
ขั้วแบตมันมีอยู่ขั้วหนึ่งอ่ะที่หลวมน่าจะเป็นเอียงขั้วเนี้ย
ใช่ครับคนเนี่ย
เออ
น้ำสองปูไปเลย ทุกทีไม่เป็นนะเพิ่งจะเป็นเนี่ย
ไหน ติดนะเนี่ยเอาไปสตาร์ทดู
ระวังมันกระเด็นใส่มือนะ
อ๋ออันนี้มันขาดพี่เอ้ย นี่นี่นี่ มันอาร์คไอตัวนี้มันขาดมีเบอร์สิบไหมอะ ไปแจเบอร์สิบได้นะเนี่ย มันหลุดออก แจเบอร์สิบหมุนข้างบนแล้วก็หนีบลง ดูในรูปเหมือนช่วงยาวๆนะกระบะ แต่ที่จริงแล้วน่าจะประมาณห้าเมตรอะ แต่กระบะสวยครับกระบะสวยสวยเลย ปกติใช้ขนรถแมคโครอะไรพี่
ใช่ครับ
ขนรถอะไรที่ใช้ขนอยู่
ไอ้ แมคโครเหรอ ไอ้เขาเรียกอะไรคันสีฟ้า
อ๋อโกเบโกเบสองร้อยเนาะ
ใช่ครับ ครับ
แกทำไมถึงจะขาย
ผมไม่รู้
แกขายแมคโครแล้วบอกหรือว่าเหลืออยู่
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ เขามีหลายคันนะลูกพี่
เทรลเลอร์นะ
เทเลอร์ ไม่รู้เหมือนกันนะเรื่องมีคันเดียว
น่าจะออกไปออกสิบสองล้อหรือเปล่า
น่าจะใช่
อืม น่าจะไปเอาสิบสองล้อเพราะว่าแถวนี้กฎหมายมันแรงเดี๋ย
ใช่
ไปไหนมาไหนมันก็ไม่ใช่สบายใจนะ หรือว่าเขาเห็นว่ากฎหมายไอ้ตัวสิบหกล้อมันออกแล้วเลยจะไปเอาสิบหกล้อหรือเปล่า
ใช่ใช่
อืม สิบหกล้อตอนนี้เขาอนุมัติแล้วนะครับผ่านแล้ว สิ้นสุดการรอคอยครับตอนนี้
เบอร์
กระบะเนี่ยสามารถยกลงได้นะ
เหรอ
ถอดได้
พ่อเอาลูกแจมาให้หนูหน่อย ที่ร้านสามกร อื เบอร์สิบ
ตัวท้ายสวยครับ
ว่าแบตมันขามัน
แต่น็อตอันนี้หลวมทุกตัวเลยนะ น็อตเพลาข้าง <laughs> พี่เอ้ย น็อตเพลาข้างหลวมหมดทุกตัวแล้วอ่ะ ดูดิ หลวมหมดเลยนี่ก็หลวมฝั่งฝั่งนี้หลวมหมดอ่ะ เนี่ยหมุนได้หมดเลยแหวนเหมือนมันจะออกแล้วนั่นเนี่ย
คือไม่ได้จ่อยใครจะถอดของข้างมาขายหรอ
เออเนาะเหมือนใครจะขอข้างไปใคร หมุนไว้ก่อนเมื่อคืนนี้ <laughs> ตื่นก่อนหรือเปล่านอนตื่นก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวดูฝั่งนี้ว่าแหนมมันเบียดไหม
ไม่เกี่ยวกับมันเอาเบอร์สิบมาไล่ก็อยู่
ไม่เบียดนะครับ
ไม่เป็น
ไม่เบียดนะ
รู้ไป
ไม่เบียดไม่เบียดแสดงว่าโบกี้ไม่หลวม โบกี้ไม่ไม่หลวมไม่ เนี่ยสลักตัวเนี้ยไม่หลวม
เอาเบอร์สิบ
เพลาไม่บิดนะครับไม่บิด น้ำอยู่บนนี้สิบสองตัน ถ้าหมื่นสองพันลิตรนี่สิบสองตัน เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องครับ
สตาร์ทมาติดติดเลย
ฮะ
สตาร์ทบ่ติด
มานี่ไง มายัง เหล็กสอดนี่เป็นเหล็กรางรางรางน้ำครับหก กระดูกกลางนี่ตรงนี้เป็นหน้าเจ็ด เจ็ดหรือแปดเนี่ย ตรงนี้ก็น่าจะเป็นหน้าเจ็ด
เล็กหนาเลย
ใช่ หนาใหญ่ เหล็กหนาเกสซี
ไม่ใช่ขนแคปได้
เกสซีสวยนะครับเกสซีไม่ผุเลยครับ สวยสวย เกสซีไม่ผุเลย
แคปใหญ่คันนั้น
ซองแหนบก็สวย ใช่
ขนแคปได้ด้วยนี่ตาม
ได้ก็รถเราเนี่ยสบายเลยแหละ น่าจะต่อแคสซีตรงนี้มา เห็นไหม ต่อท้ายมา
ลองฟังเสียงสตาร์ทดู
เดี๋ยวต้องถามเรื่องทะเบียน
ตอนนี้เขาเจ้ายึดติดเลยนะนี่
ยึดถังเฉย ต้องถามเรื่องทะเบียน
เป็นแบบน้อย
น้องว่าไงเรื่องระเบียบ
น้องบอกว่า ไอ้คนที่บอกมาซื้อบอกว่าทะเบียนเนี่ย จะเอาเอาไปขนส่งพรุ่งนี้บอกอย่างนี้นะตอนที่ผมโทรมา ออกแล้วเธอดำเลยนี่ ยังใช่ไหม อ๋อนี่ขั้วยังอยู่ตรงนี้
รถก็สวยจริงเลย
ใช้ได้เหรอ
เหล็ก เหล็กหนา
สารถี่มากเลยเหล็กอ่ะ เป็นเทรลเลอร์ที่มาตรฐานอยู่ นี่ครับ เจอเดี๋ยวรอฟังเสียง ติดแล้วครับ ติดแล้วติดแล้วเย้เย้เย้ ผู้ใหญ่พง โอ้ลืมไปติดน้ำตัวเอง <laughs> เกือบไปแล้ว เครื่องดีนะ เสียงใช้ได้เลย สวยสวยสวย ถอนไม้ออกยังไงออกยัง ถอนไม้ออกแล้วใช่ไหม ปั่นลมอยู่ครับ จะเอากลับวันนี้ไม่ได้แน่นอนถังน้ำกับรถติดกัน ถ้าได้กันนะถ้าได้ทะเบียนนะ ถ้ามีทะเบียนผมผมจะต่อรองลงสักนิดสักหน่อย นะครับถ้าได้ ถ้ามีทะเบียน บอกว่ามีเล่มอยู่ หัวนี่ไม่ซีเรียสเลยหัวเก๋งนี่ เปลี่ยนใหม่ครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลย เอ้ ช้ามากเลยเหมือนมีสโลเลย ไปตามไป โอ้ ต้องเข้าไปคุยบ้านแกแล้วนี่ผู้ใหญ่พงรถพ่วงก็ของแกเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเขาเข้าตรงนี้
เงินไปเลย
เข้าตรงนี้ โอ้แกทำปลายท่อไว้ให้ลูกน้องแกหลายคันเลยอ่ะ
ผู้ใหญ่บ้าน
อืม ใช่ยังไงรถ เนี่ยปลายท่อรถพ่วงกี่คันเลยเนี่ย <laughs> ยังไงแกคิดเนี่ย ผู้ใหญ่พง โอ้นี่ไง นี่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 โอ้หน้าโหดนะพี่นะ เนี่ยเห็นไหมน่ะ ไอ้พวกนี้มึงมามึงถ่ายอะไรกันเนี่ย
ได้ยินแต่ดิล่ะ
เจ๊
อันนี้
ผู้ใหญ่
วันอยู่นี่นะจ๊ะ
ครับ เดี๋ยวไปคุยกับผู้ใหญ่แป๊บหนึ่งครับผม